สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูพัฒนาการของน้องฮันเตอร์สายพันธุ์ร็ไวไรเดอร์กันนะครับ อยาลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องฮันเตอร์ด้วยนะครับและตอนนี้น้องฮันเตอร์มีสติกเกอร์ลายของตัวเองแล้วนะครับสามารถติดตามได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้